สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท กันนะครับอ่าก็ วันนี้ใส่เสื้อกีฬาสีแล้วก็เป็นสีเขียวด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คงพูดเรื่องอื่นไม่ได้นะครับเมื่อวานนี้มีแข่ง กีฬาสีอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด กันนะครับ ก็ต้องพูดถึงบรรยากาศในงานนะครับเพราะผมก็ไปร่วมงานมาด้วยแล้วก็ สีที่ชนะคือสีเขียวนี่แหละเลยใส่เสื้อสีเขียวมานะครับแต่จริงๆแล้วผมอยู่สีแดงนะครับก็บรรยากาศงานต้องบอกว่าสนุกสนานมากๆนะครับมีความสุขมากๆจริงๆแล้วก็มี รายละเอียดปลีกย่อยอะไรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับซึ่งเรื่องสนุกสนุกเรื่องอะไรพวกนี้จะเอาไปพูดกันใน ไลฟ์ประจำสัปดาห์แทนนะครับส่วน ในคลิปนี้จะพูดในเรื่องของภาพรวมต่างๆที่เกิดขึ้นในงานกันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่จบแค่คลิปเดียวนะครับที่ต่อต่อไปก็น่าจะมีเรื่องของ เอ็ม วี พี ผู้เล่นยอดเยี่ยมอะไรก็แล้วแต่ตามมาอีกนะครับอ่ะมาว่าในเรื่องของภาพรวมของงาน กีฬาสีอนุบาลหนูน้อย สี่สิบแปด เนี่ยต้องบอกว่ามัน มันโอเคเลยนะครับภาพรวมของงานดีมากๆชอบมากๆนะครับก็ยังคงทำหน้า งานออกมาได้ สมบูรณ์แบบได้ยอดเยี่ยมเหมือนตอนงานมัตสึริเป๊ะๆนะครับก็งานนี้ก็ โอ้ประทับใจไม่รู้ลืมจริงๆนะครับก็เริ่มตั้งแต่ ตอนแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของ เล่นเกมตอนเช้านะครับซึ่งอ่ะผมไปถึงผมก็ อ่าเห็นเลยว่าอืมพอไปแลกไอ้ตัวแรกอะไรมาแล้วเนี่ยตรวจ เอ ที เค ยื่นหลักฐานนั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตัวผมไม่มีโทเค็น นะครับผมก็ต้องรอให้ สิบโมงก่อนแล้วก็ เอ่อเปิดขาย คูปองเงินสดเพื่อไปเล่นเกมกับน้องนะครับซึ่งอ่ะพอถึงเวลา ก็คือไอ้กลุ่มโทเค็นตอนแรกเขาขายไปตั้งแต่เก้าโมงหรืออะไรสักอย่างไปแล้วใช่ไหมครับแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงอะไรเนี่ยแหละเขาขายไปรอบนึงแล้วนะครับแล้วก็พอสิบโมงก็เปิดขายกันอีกรอบก็คือแบ่งเป็นสองแถวคือแถว ที่ใช้เงินสดซื้อแถวที่ใช้โทเค็นซื้อซึ่ง ตัวของ อ่ากระเจตทีมงานเนี่ย ที่เป็นโฆษกของ ของวงเนี่ยเขาก็จะยืน ใช้โทรโข่งพูดตลอดเลยว่าแถว โทเค็นฝั่งนี้แถวเงินสดฝั่งนี้นะครับ ก็มาพูดย้ำๆอยู่บ่อยๆ แล้วก็จะมีป้าย ปลายแถวเนี่ยอยู่ด้วยก็เลยแบบ เอ้ยมันมันมันโอเคมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่าทำให้คนไม่งงนะครับ ก็ถือว่าเป็นระบบการจัดการที่ดีมากๆครับ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ได้คูปองมาแล้วนะครับ ก็ซื้อไม่เยอะแล้วก็เข้าไป เล่นเกมกับน้องๆนะครับ รายละเอียดเดี๋ยวไปคุยกันในไลฟ์อีกทีนะครับ ว่าเล่นเกมอะไรยังไง เจอน้องคนไหนมีความรู้สึกอะไรยังไงมากๆนะครับแต่พูดในถึงระบบจัดการก็ต้องบอกว่า ระบบจัดการค่อนข้างดีนะครับ staff มี staff คอยดูแลอยู่ในบูธ เยอะมากนะครับ ทั้งในส่วนของปลายแถวเอยหรือว่าในส่วนของเล่นเกมเอยที่บางอย่างเนี่ยน้อง น้องไม่ถนัดกับเกมพวกนี้เช่นไอ้ยิงปืนแก๊ปอะน้อง น้องก็คงใส่ลูกไม่เป็นใช่ไหมครับ น้องทำหน้าที่ดูแล้วก็คอยเก็บคอยอะไรต้อนรับ แฟนคลับเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็พวกยิงตุ๊กตาพวกปาขวดปา กระป๋องโยนห่วงอะไรเนี่ย อ่าก็จะมีทีมงานคอยตั้งกระป๋องให้ใหม่ คอยตะเก็บตุ๊กตาให้ใหม่อยู่นะครับ น้องๆก็จะมีหน้าที่คอยดูแลแฟนคลับเต็มที่นะครับ ก็ถือว่า เยี่ยมมากๆนะครับ ประทับใจจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นชนะก็จะได้รูป เซตกีฬาสี ถ้าเล่นแพ้ก็ได้รูปของไอ เขาเรียกว่า เก่าๆนะเซตเก่าๆนะครับเป็นรูปพิเศษรูป photo set เก่าๆอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ก็คุ้มค่าครับมีความสุขมากๆเลย แล้วก็คราวนี้ก็ขอตัดมาในส่วนของตัวงานนะครับ ก็ อ่ะผมไม่แน่ใจว่า จะมีภาพประกอบไหมนะ ไม่รู้ Official เขาจะลงภาพประกอบตอนไหนถ้าเกิดผมลงคลิปแล้วมันไม่มีภาพ ก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ฟังเนื้อหาไปแล้วกันนะครับอ่ะต่อนะครับ ก็ในส่วนของโชว์งานเนี่ยอ่ะเข้าไปตอน เขาเริ่มงานตอนสี่โมงก็ค่อนข้างเป๊ะนะสี่โมงก็เริ่มมี วี ที อาร์ วิธีการออกจาก งานอะไรเวลาเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินไฟไหม้อะไรแล้วแต่อะไรก็ก็เริ่มยิงมาเป็นกฎของ ของ สถานที่อยู่แล้วใช่ไหมครับ ที่ต้องอธิบายก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ เปิดตัวกันมาเลยนะครับ ก็เป็นเรื่องของ อ่า การแสดงโชว์นะครับอ่าก็มีเรื่องเราตัดยอดมาที่ตอนโชว์เลยแล้วกันนะครับ ก็ โชว์สามเพลงนะครับ ที่เราทราบกันดีแล้วก็คือเพลงในซิงเกิลสิบสองที่มาจากงาน General Election นะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเพลง เอ่อคิโนโยโรติคิโนโยริโมโตซุกิชอบเธอมากกว่าเมื่อวานนะครับของกลุ่ม Next Girl เพลง Make Noise ของกลุ่มกลุ่ม อ่า Undergirls นะครับ แล้วก็เพลง Believers ของกลุ่ม เซบัสึนะครับก็ ออกมาแสดงกันก็เป็นอีกครั้งที่ได้ดูแบบเห็นใกล้ๆประทับใจมากๆนะครับดูเพลินน้องเต้นเต็มที่เลยนะครับแล้วก็เสียดายที่มันไม่มีเพลงรวมเพลงอื่นๆนะพวกคุกก้งคุกกี้เชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกหรืออะไรจริงๆก็คาดหวังให้ น้องที่ไม่ได้อยู่ในส่วนร่วมของซิงเกิลนี้ได้ออกมาเต้นเพลงรวมอื่นๆด้วยแต่มันก็ไม่มีนะครับเสียดายตรงนี้นิดนึง นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ มีการเปิดตัวน้องๆที่มาร่วมงานกีฬาสีครั้งนี้นะครับก็เดินออกมากับตันทีมก็พากันมาสีสีเลย นะครับแล้วก็ ตอนสีส้มออกมาเราก็เห็น แปลกๆคนนี้มันใครวะสรุปเอ้ยเดินมาท้ายแถวถือป้ายมา น้องวิวน้องวิวมาเฉยเลยนะครับน้องวิวอดีต member รุ่นที่สองของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่ จบการศึกษาจากวงไปแล้วนะครับก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยนะครับก่อนงานน้องบอกว่า น้อง อาจจะไม่ได้มาถึงจะไม่ได้มาแข่งแต่น้องก็มามาเชียร์ได้นะแต่ไปมาน้องมาแข่งเฉยเลยนะครับก็ โอ้ดีใจมากๆนะเห็นแล้วแอบน้ำตาซึมเลยนะครับส่วนน้องคนอื่นก็มาอย่างสดใสน่ารักน่ารักมากๆนะครับก็เป็นขบวนพาเหรดออกมาแล้วก็มี พี่จ๊อบประธานของการแข่งขันก็มาพูด โน่นพูดนี่พูดปฏิญาณตนอะไรก็แล้วแต่ฮ่าฮ่ากันดีนะครับคุณครูก็แบ่งกันเป็นสีๆไปคอยดูแลน้องๆนะครับเสียดายที่ ครูปิ่มน่าจะป่วยนะครับมาไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันไม่แน่ใจนะครับรอครูมาอธิบายอีกทีละกันนะครับอ่ะ ก็ประทับใจมากๆนะครับคราวนี้ก็ในส่วนของ ผมพูดเป็นส่วนๆไปนะในส่วนของผู้บรรยายบ้างก็ปีที่แล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นใครบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าในส่วนของปีนี้เนี่ยก็จะมี หลักๆเลยก็คือ ดี เจ Boy กับ ดี เจ นุ้ยนะครับมาเป็นผู้บรรยายหลักนะครับก็เรียกเสียงฮาสนุกสนานได้ดีมากๆนะครับแต่ว่า ผู้บรรยายอีกสองคนที่เอามาเสริมทัพเนี่ยถ้าเปรียบก็คือเปรียบเสมือน โอ๊ตกับอุ่นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่า เหมือนกับว่าเขาเป็นพวกทีมภาคกีฬาอาชีพนะครับถ้าเทียบกับ โอ๊ตอุ่นที่เขาเป็นคนดูบอลเหมือนกันถึงเขาจะไม่ใช่นักพากย์อาชีพผมมองว่า ในการแข่งขัน กีฬาสีของวงเนี่ยโอ๊ตอุ่นทำหน้าที่ได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะนะต่อมานะครับในส่วนของเกมการแข่งขันก็ต้องบอกว่ามันเป็นการแข่งขันที่ สนุกสนานมากๆนะครับสนุกสนุกดูแล้วเพลินมากนะครับใน ในแทบจะทุกกีฬาเลยนะครับมันมีเกมใหม่ๆที่ เฮ้ยดูแล้วมันก็สนุกมากๆเช่นโกโกวา ปั่นจักรยานหรือวิ่งไดโนเสาร์นะครับส่วนเกมหลักๆที่มันยืนพื้นจากคราวที่แล้วเกมสนุกหน่อยก็คือสนุกมากๆด้วยก็คือแชร์บอลที่ลุ้น กันโคตรๆหรือว่า ฟุตซอลที่อ่ารอบนี้เสียรางวัลไปหน่อยนะที่ลดเวลาเหลือแค่ห้านาทีต่อคู่มัน เหมือนรีบเตะรีบจบยังไงก็ไม่รู้นะครับรู้สึกแปลกๆแล้วก็ ในส่วนที่ต้องติเลยก็คือชักเยอร์นะครับ ไม่ควรไม่ควรทำ ไม่ควรมีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าสองครั้งที่ผ่านมาน้องๆก็ บาดเจ็บ กันไปเยอะมากกับเกมนี้แล้วมันไม่มีประโยชน์อะเราคือผมนั่งดูแล้วชักเยอร์มาอยู่ใกล้ๆอยู่แทบตรงหน้าผมเลยเนี่ย เห็นน้องสีส้มลงไปกองกับพื้นแล้ว เจ็บเหนื่อยไม่ไหวแล้ว เจ็บมากๆแล้วเพื่อนเขามองเขาด้วยสายมองด้วยสายตาที่แบบสงสารเพื่อนตัวเองสงสารพี่ตัวเองสงสารน้องตัวเองมากๆทำไมจะต้องอะไรแบบนี้เนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า เลิกไปเถอะครับชักเยอร์มันไม่ไม่ work จริงๆนะครับแต่ว่าภาพรวมของเกมการแข่งขันก็ออกมาในความสนุกสนานนะครับ ใน เวลาแข่งขันกันก็ทุกสีก็เต็มที่เลยนะครับแล้วก็จบ เกมก็ กอดคอกันขอโทษขอโพยกันเป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะครับก็ถือว่า ดีมากๆนะครับส่วนในเรื่องของรางวัลเนี่ย ผมมองว่า มันมาแข่งอย่างเงี้ย ทุกสีเขาเต็มที่อยู่แล้วของรางวัลมันไม่ควรมีเรื่องของบทลงโทษ อะไรก็แล้วแต่คือน้องไม่ได้ทำผิดอะไรอะผมก็เลยมองว่า โอ้แข่งกันมาแทบตาย ฉันได้ที่สามฉันต้องมา เก็บกวาดพื้นอะไรอีกเหรอมันไม่ใช่อ่ะเพราะว่าไอ้เรื่องกวาดพื้นเก็บพื้นอะไรมันมีการดิวหน้าที่เป็นเรื่องของสตาฟเรื่องของอะไรบริษัทว่าจ้างอะไรกันมาอยู่แล้วอ่ะผมก็เลยแบบถ้าทำเป็นกิมมิคเฉยๆผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ work อยู่ดีอ่ะ นะครับคือเอาอย่างอื่นดีกว่าเลี้ยงเลี้ยงซิซ่าน้องสามถาดอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนที่สี่ก็ ไม่แน่ใจว่าบทสรุปออกมายังไงนะครับเห็นแคปเชอร์ไลฟ์อยู่ตอนเช้าบอกว่าต้องปรับเปลี่ยน มันก็แสดงว่า มันมีอะไรที่ไม่โอเคจริงๆนะครับถึงต้องปรับเปลี่ยน ใช่ไหมครับก็เลยแบบ เออก็ให้ลองของรางวัลเป็นอะไรขนมปี๊บขนมเปิ๊บอะไรก็ได้มันน่าจะ work กว่าแต่ในภาพรวมทั้งหมดต้องบอกว่าสนุกสนานจริงๆนะครับน้องๆเต็มที่กันมากๆทีมงานเต็มที่จริงๆคุณครูก็เต็มที่ผู้บริหารก็เต็มที่นะครับส่วนข้อ ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ต้องหาวิธีแก้วิธีปรับกันไปนะครับผมก็เสนอไปแล้วในในหลายๆเรื่องนะครับผมไม่ใช่ประเภทสัตว์จะด่าเดียวอยู่แล้วนะครับก็ถ้าตั้งใจฟังก็น่าจะรู้ว่าผม ต้องการสื่อถึงอะไรนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ